สวัสดีค่ะพวกเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
เออฝุ่น
เอา
อาทรง
เอา
สิขึ้นได้คือสิเฮ็ดตกบัดนี้ทรงทรงก็ว่าขึ้นพี่เลิศลักษณ์กัน
ลุง
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
เฮ้ยสวัสดีเราอยู่นี่
วันนี้เราจะพาน้องเลิศเดินออกกำลังกายนะคะ นานๆที่เดินทีเนาะ โอ้โหตัวดำริบเลย วันนี้ค่ะมีพ่อทำความสะอาดให้นะคะ วันนี้ตัวดำ แต่ไม่รู้ว่าจะดึงขาน้องกาละเมลงมาหรือเปล่านะคะ เด็กติดแม่ ชำเลืองแล้วชำเลืองแล้ว เริ่มจะเบียดแม่แล้ว เริ่มจะเบียดแม่ ไม่ให้แม่เดินออกนำหน้านะคะ
โอ้ ย
ผมต้องนำหน้าแม่
เลิศเอ้ย
อ้าว
อ๋อสีผีเออสีผี
โอ้ รู้อีกว่าตรงนี้ผมเคย ถูนะคะ ถู โอ้ลูกน้องหญิงกะละแม่ห้องละคุณ แง่งแง่งแง่งละคุณอยากมานำ มาไม่ได้มาไม่ได้
เล่นเลิศ
บ่ยางละบัดนี้เอา ลัดทางแม่ไว้บ่ยางละบ่เดินแล้วบัดนี้
พยายามนำก่อนยางมาทันเด้
เออ เดี๋ยวให้แม่นิโคเดินนำหน้า ระวังเดินตามไม่ทันนะคะ หามแวะหามแวะ หามแวะแวะไปทางพุ่นแวะไปทางพุ่น แวะไปทางสวนพี่ปีใหม่เออแวะไปทางพุ่น
อุ้ยหลักกินหยาเขาเลยเล่น
อืม คุณพ่อ ใบหัวคุณพ่อเบิ้ง เออ เอามาพี่เอามาพี่พี่แม่ว่าคุณ
โอน โอนปังมึงปัง
เออกวักเออเอาเอา แม่แม่จะเฮ็ดแม่จะเฮ็ดบ่ต้องทำ
ปังมา ปัง ปังเออปัง
<laughs>
ปัง
บ่งึดบ่งึดแม่เฮ็ดแล้วก็แล้วโอ้เด็กน้อยเด็กน้อยขี้โกงค่ะเด็กน้อยขี้โกง สิไปไสไปอาบน้ำบ่ โอ้ถามกันดีขนาดเลยพุ่น กะ การถามกันด้วยว่าจะไปทางไหนดี แม่กับลูก
ไปโรงเรียนสิลูก
เลยจากไปโรงเรียนแล้ว
บุญ อืม
เลิศว่าอยากไปโรงเรียนกินฮอดน้องดาว
อืม อืม
เริ่มเดินเร็วแล้วนะคะนี่
ลงถอย
ลงข่อย <laughs> ลงข่อยว่าสันยิงแม่ว่าลงข่อย
ทำความสะอาดนี่แล้วไปเล่นน้ำบ่ได้ เล่นน้ำบ่คือบ้านคือเมืองเขา
เอาเอา
เล่นเล่นเลย
ไปเรื่อยๆ เพิ่นทีมเพิ่นจ๋าเพิ่นได้ไปเล่นน้ำมือเดียวตาหน่อยเพิ่นจำเลี้ยงเพิ่นอัตพอสิพาไปเล่นน้ำแล้วเพิ่น <laughs> การไปโรงเรียน <laughs> ลาเล่นน้ำบ่ได้รอพี่โอนก่อนพี่โอนบ่ทันได้มา พี่โอนไปเข็นสับปะรดอยู่ แต่ <laughs> พี่แม่ก็พอดีแม่นี่โคตรถิ่มลงน้ำตาม เฮ้ยเฮ้ยพุ่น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 เฮ้ยเฮ้ยมาพี่มาพี่มาพี่เพิ่นบ่ให้แวะสวนเพิ่นเลยลูก มาพี่มาพี่ไปหาจันเจ้าเร็วๆเร็วพุ่นจันเจ้าไปถามจันเจ้าเบิ่งเร็วๆ ไปถามน้องจันเจ้าเบิ่ง เป็นจะได้น้องจันเจ้า
อ้าเจ้าไปยัง พูดน่ะยังไปจะเปิดก่อน ลงเข้าไปเดี๋ยวบ่พูดนะเราอีเป็น
มาแล้ว อุ้ย <laughs> โอ้โหพี่เดือนตกใจแม่นิโคนะคะพี่เดือนตกใจแม่นิโค วันนี้เราพาแม่นิโค มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมน้องจันเจ้า เฮ้ยพุ่นพุ่น
ครับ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 
โอ้กินหอดพอเติงแห้งโอ้กินหอดพอเติงแห้งว่าสัน เฮ้ยเฮ้ยมาพี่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 พี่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 เลิศมาหาล่ะพี่เร็ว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  โอ้โหโอ้โห ใครเน่เน่ ยางเร็วกว่าเก่า แลนเบิ้งมาพี่มาพี่มาพี่พี่มาหาจันเจ้าพี่ลาเร็ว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 พี่จันเจ้าอยู่พี่พี่
แลนลูกไปเล่นเก่งล่ะเร็ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยบุญมาพี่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 พี่เลิศอยู่พี่เร็ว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 พี่เลิศมาพี่เร็ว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 พี่เลิศมาแล้วเร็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 วอ่า บกล้ามาหาพี่เลิศซ้ำพี่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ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 พี่เลิศมาหาแล้วเร็วเร็วพุ่นพุ่นเริ่มแล้วเริ่มสัมผัสแล้วเอาเอาพี่เลิศยันให้ได้น้อบัดนี้น้อ <laughs> โอ้โอ้โอ้เห็นน้องบ่นั่นเห็นน้องบ่นั่น กลัวกลัว กลัว กลัวพี่เลิศนะคะกลัวพี่เลิศยังไม่ทันได้สัมผัสกับพี่เลิศนะคะ แม่แป้งเริ่มห่วงลูกนะคะกลัวพี่เลิศเอาน้องเอาลูกไป แม่แป้งห่วงลูกบ่ให้พี่เลิศเอาน้องไป มือหน่อยเบิ่งว่า เอาแล้วพุ่นเลิศ เอาแม่เลิศเอาเร็วเร็วเร็ว เอออุ้ยบ่กล้าซ้ำมันก็ยันน้องคือกันได้บัดหานี้ ตั้งนี่ห่วงลูกเบิ่งว่า ยันแม่นี่ก็เอาลูกไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งเข้ามาสองเด้อพุ่น เออเอาสัมผัสกันละพุ่น
เคยมาอยู่เคยมาอยู่แม่แป้งเคยมาอยู่เขาไม่ได้เอาไปเราเขาไม่ได้เอาไปเรา
โอ้บ่กล้าออกค่ะ กลัวนะคะกลัวพี่เลิศเอาลูกไป
เขามาเบิ่งกันสิเรา
โอ้กลัวพี่เลิศเอาลูกไปนะคะปกตินางจะไม่สัมผัสตัวไหนนะคะ อันนี้กลัวพี่เลิศกับแม่นิโคเอาลูกไปลูกก็โอ้โหอยู่นี่ โอ้เจ้าของทั้งบนกระตาหูพึ่งละกลัวกลัวกลัวพี่เลิศเอาน้องไป ดูนะคะกลัวพี่เลิศเอาน้องไปแล้วนุ่น โอ้โหได้ยินพี่เลิศมากลัวพี่เลิศเอาน้องไป เออกวักน้องมากวักน้องมาเออกวักน้องมาเร็ว เออกวักเออมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เออกวักกวักกวักเออกวักทางนี้ก็ห่วงลูกบัดทางนี้เอาปกติแม่แป้งบ่เคยเป็นแบบนี้ค่ะนี่ เอาเอาเอาตัวหน่อยก็ยานพี่งานยาวเองแต่ ไปแล้วไปแล้วโอ้ ไม่กล้าออกข้างเลย กลัวกลัว ดูสัมผัสแล้วนะคะสัมผัสแล้ว โอ้แม่แป้งกลัวพี่เลิศกับแม่นิโคมาเอาน้องจันเจ้าไปนะคะ ส่วนพี่ดาวนู่นก็ห่วงนะคะนี่ โอ้โหบุญมีการทางดังใส่อีกเฮ้ยเฮ้ยว่าสันอย่ามาลักของน้องข่อยไปเด้อว่าสัน กลัวพี่เลิศเอาน้องไปนะคะกลัวพี่เลิศเอาน้องไป
ติดต่อมาเพิ่นอีก ตั้งแก่อยู่นี่
อ่ะอ่ะมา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 พี่เลิศบ่พาไปดอกกลัว
เราไป
มาบ่กล้าออกจากเอิกเมเลยบัดนี้
เข้ามาหลายบ่ยาก
นี่การนี่การกลัวอีก กลัวแม่นิโคกับพี่เลิศเอากลับบ้านไปด้วยนะคะนี่
เด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพอเติงว่านั่นกลับบ้านไปน้ำพี่เลิศได้แล้วได้แล้ว เออบ่งึดเลยล่ะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
ปกติสิแลนใส่ตัวนั้นแลนใส่ตัวนี้
เด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่งึด ไม่สนใจนะคะไม่สนใจ
เอาลงเลย
บ่งึด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ ของ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ